สัมผัสประสบการณ์ไร้ขีดจำกัด ในมหกรรมแสดงสินค้ากีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย Thailand International Sport Expo 2014 ลดกระหน่ำ Super Sale พร้อมสุดยอดโชว์ Sport and Entertainment ครบครัน จัดเต็มทุกวัน 23-26 ตุลาคม 2557 Challenger Hall 3 Impact เมืองทอง ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.thailandinternationalsportexpo.com สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ทีเซ็บสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ
จริงหรือไม่ที่ธุรกิจครอบครัวรุ่นที่ 3 จะล้มหายตายจากมาร่วมฟังคำตอบในทุกคำถามกับดร.เอกชัยอภิศักดิ์กุลกูรูธุรกิจครอบครัวพร้อม3ทายาทธุรกิจครอบครัวในงานสัมมนาผ่าทางตันดันธุรกิจครอบครัวรุก AEC โดยนงนาทานวิไลและโมนนายเย็นบุตร 18 พฤศจิกายนนี้ 10 น.ถึง 12 น. 30 น.ที่โรงภาพยนตร์ SF Cinema Central World ชั้น 7 จองที่นั่งด่วนที่ 02 338 3681-2
คูปองดิจิตอลทีวีกสทช.มาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน 42 จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.nbtc.go.th หรือ call center 1200 ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
สินเจริญ Garage Sale เทศกาลขายของอินดี้ handmade second hand ที่จะทำให้คุณสนุกสนานกับการจับจ่ายสินค้าเก๋ๆ และไม่เหมือนใคร พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินอินดี้มากหน้าหลายตา สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามา ร่วมเปิด Garage พร้อมกัน 23 พฤศจิกายนนี้ที่ Giant Studio
คูปองดิจิตอลทีวีกสทช.มาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน 42 จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.nbtc.go.th หรือ call center 1200 ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
รายการแมนๆคุยกันโดยนภจักรอัตนนท์เจษฐ์ประเสริฐรุ่งเรืองและเกรียงศักดิ์เผ่าอินทร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แมนๆคุยกันวันนี้อยู่2คนนะครับคุณเอมหายไปแล้วฮะ
ที่หายไปนี่เป็นเพราะว่าช่วงนี้ฟ้าฝนแปลกๆเลยว่ะฮะเพราะว่าเหมือนวันก่อนสองสามวันก่อนนะเหมือนจะมีลมหนาวโชยมาแล้วนะแต่ว่าเมื่อวานมันมีฝนตกฮะ
ครับ อ่า
ตกตอนเฉพาะตอนช่วงหัวค่ำนี่แหมตกช่วงเวลาที่
ครับ
คนกำลังจะเลิกงาน
อืม
นะครับแต่ว่าฝนตกดีอย่างหนึ่งนะฮะเจษ
ครับ
ก็คือว่าบางคนน่ะเขาใช้เป็นข้ออ้างที่จะกลับบ้านดึกได้ไง เฮ้ย
<laughs> นี่กำลังชี้โพรงให้กระรอกหรือเปล่าครับขอโทษ
ฮะ เออโอ้พอดีแบบขับรถเก๋งมาทำงานกลัวเปียกนะฮะเดินทางแล้วกลัวเปียกก็เลยหาที่แวะซะหน่อย
ฮะ แวะไปไหนครับ
ฮะโอ้ที่ไหนก็ได้ที่
อาบ น้ำ
<laughs> โอ้ยอาจจะกลัวเปียกจะไปอาบน้ำทำไม
เอ้า
ฮะ
แหมก็ตัวเปียกๆมาก็ต้องอาบน้ำนิดนึงใช่ไหมฮะคุณเอมเข้ามาแล้วครับ นะพอพูดถึง
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับพอพูดถึงอาบน้ำคุณเอมเข้ามาเลย
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
โอ้โหไป
ช่วงนี้กำลังคุยกันกับเจษอยู่ว่า สถานการณ์อย่างนี้นะครับมีฝนตกปล่อยๆโดยเฉพาะตกช่วงหัวค่ำเนี่ยต่อเนื่องถึงประมาณ
อืม
3-4 ทุ่มเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นข้ออ้างได้สำหรับคนบางคนไงที่จะกลับบ้านดึก
ครับ
กลัวเป็นหวัดมั่งละกลัวรถเฉี่ยวชนหรือว่ารถติดมั่งละก็เลยหาที่แวะก่อนเข้าบ้าน
อืม อืม
เออเราก็นึกว่านวจักรอยู่ในข่ายนั้นด้วย
โอ้โห
อ่า
โอ้โหนี่มีประสบการณ์เลยเนี่ยคนที่วิเคราะห์เรื่องนี้
ฮะ จริงวะ
อ่านเกมขาดเลยเนี่ย
โอ้ยพักพวกผมเยอะผมก็ใส่สังเกตเอา
<laughs> ดูจากพรรคพวกใช่ป่ะ
อ่าใช่ฮะ
โอ้ยผมมาทำข่าวออกมาข้างนอกนี่ยังตามอยู่เรื่องสยามเนี่ยสยามสแควร์วัน
เหรอฮะ
อ๋อที่เป็นมลพิษนะฮะ
เออ ใช่ที่มีข่าวเรื่องมลพิษก็เลยแบบว่าวันนี้ก็ยังออกมาถ่ายงานอยู่ก็เลยยังไม่ได้กลับเข้าไปแต่ว่าก็ไม่ได้ไว้อาบน้ำที่ไหนแล้วครับผมเป็น
อืม
พวกประเภทแบบว่าอาบน้ำแค่วันละสองครั้งก็พอ
อืมเหรอฮะ
ครับ
อืมใช่
อ๋อ มักจะอาบในที่ที่เขาไม่ได้จัดไว้ให้แต่จะไปจัดสถานที่อาบเอง
ก็อาบอยู่ที่บ้านปกติไม่ต้องไปอาบอะไรที่ไหนพิเศษครับ
ครับ แหมคุณเก้งก็พูดไปสักไกลนะฮะเขาคนบางทีฝนตกเปียกก็ต้องอาบน้ำไม่งั้นเป็นหวัดหมด
อืม ฮะ ฮะ ครับ ไม่ใช่
ใช่ไหมฮะตัวโทรมๆก็ต้องอาบน้ำนิดนึงแหม
แต่การรักษาความสะอาดก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่อาบน้ำเลยเนี่ยโหกากเกลื่อนขึ้นนี่โอ้ยุ่งยากไปใหญ่เลยชีวิต
ครับอ่ะ
นะฮะ
ก็พูดถึงนะฮะก็มีกรณีหนึ่งนะนี่เป็นกรณีมลพิษที่สยามสแควร์วัน
อือฮึ
นะครับก็ต้องคุยแก้กันไปแต่มีกรณีที่เตือนภัยก่อนเลยนะครับกับ
ครับ อืม
ต้องเรียกว่าสาวๆก่อนนะครับไม่ว่าจะวัยใดก็ตามที่ขับรถคนเดียวไปห้างดึกๆตอนกลางคืน
ครับ
นะครับมีกรณีที่ มีสาววัยกลางคนนะฮะโพสต์ข้อความขึ้นทาง
ครับ
เว็บบอร์ดชื่อดังพันทิป
อืม
นะครับแล้วก็กรณีที่เธอไปห้างแถวย่านบางนานี่แหละนะฮะติดถนนบางนาตราด
ครับ
นะครับก็เป็นห้างใหญ่เลยแหละแล้วก็โดนคนร้ายนะครับ
อือฮึ
จู่ๆเข้ามา เปิดประตูแล้วก็หน่ำหมัดใส่
อืม
นะฮะจนเธอโอ้โห เจ็บหนักเลยอะนะครับเลือดตกยางออกแล้วห้างก็พาไปโรงพยาบาลสุดท้ายจับคนร้ายได้แล้ววันนี้
ครับ จับคนร้ายได้แล้วฮะแล้วก็จับคนร้ายที่ถูกจับเนี่ย ไม่ได้บอกว่าตัวเองประสงค์ต่อทรัพย์นะแต่บอกว่าต่อยผิดคน
ครับ อืม
ผมก็เลย เอ๊ะมันคือหนึ่งเนี่ยโอเค เหมือนว่าไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ยก็ถือว่าแบบน่าให้อภัยได้ในระดับหนึ่งนะ
ครับ
แต่ว่าไปต่อยผิดคนนี่แสดงว่าจิตใจคุณนี่ก็มุ่งร้ายนะ
อืม
อืม คือถึงไม่ต่อยคนนี้อันนี้คือต่อให้เขาพูดจริงใช่ไหม
ครับต่อให้พูด
ครับ
ต่อให้เขาพูดจริงก็ตามเนี่ยถึงจะไม่ได้จะต่อยคนนี้คุณก็จะต่อยอีกคนหนึ่งอยู่ดี
จริง อืม
อืม
เออ
โอ้แต่ว่า
แต่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งกรณีนะที่บอกว่าพอแชร์กันเยอะๆแล้ว
ครับ
เรื่องเดิน
อืมใช่แต่ว่า
ว่าโอ้โหเหตุก็เกิดมาสักพักแต่ว่าก็ยังจับไม่ได้พอแชร์ได้ปุ๊บจับได้เลยทันที
ครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะถือว่า ตำรวจก็เอานะคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่พอจับคนร้ายได้เนี่ยมันก็ทำให้ผู้เสียหายหรือว่าสังคมก็อุ่นใจในระดับหนึ่งแต่สิ่งสำคัญ
อืม
ครับ
ที่สุดก็คือว่าสิ่งที่บรรดาสาวๆหรือว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายนี่นะฮะ จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปทำธุระคนเดียวเนี่ย
ครับ
ในบางสถานที่เนี่ยโดยเฉพาะที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านเนี่ยไม่ใช่เฉพาะห้างสรรพสินค้าเท่านั้นนะครับ
อืม ครับ
แต่หลายๆที่ไม่ว่าบางครั้งเนี่ยสถานที่ราชการเนี่ยก็เคยมีนะ
ครับ
ตามลานจอดหรือว่าตามที่ที่แบบ บางทีลานจอดนี่เราต้องเข้าใจนะครับโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆเนี่ยอย่างกรุงเทพมหานครหรือพวกหัวเมืองสำคัญอย่างพวกเชียงใหม่ขอนแก่นหาดใหญ่อะไรเงี้ย
อืม ครับ
พื้นที่เนี่ยมันเป็นเหมือนทองคำไงเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย
อืม
ลานจอดรถมันอาจจะเปลี่ยวบ้างหรือว่าแออัดอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะแล้วทีเนี้ยบางทีรปภ.ตรวจตราไม่ทั่วถึง
อืม
นะฮะอาจก็คงมีรปภ.อะไรดูแลบ้างนั่นแหละแต่ว่าอย่างว่าคนจ้องกับคนที่ป้องกันเนี่ยมัน
ครับ
ไม่เหมือนกันไง
คือหนึ่งเนี่ยเราต้องระวังตัวเองนะครับก่อนจะเปิดประตูเราดูคนรอบๆข้างก่อนว่ามียังไงไหมเพราะเธอโพสต์เป็นลักษณะว่าตอนที่เธอเปิดประตูปุ๊บคนที่เดินมาดักหลังรถเข้ามาทันทีเข้ามาบอกคุณครับ
ครับ อืม อืม
นะฮะแล้วเธอก็แบบว่าอ้าวมาเปิดประตูทำไมหลังจากนั้นก็โดนกระหน่ำหมัดใส่เลย
อืม
นะฮะ
อืม
แหมมันเหมือนประสงค์กับชีวิตเลยแหละไม่ใช่แค่ไม่ปฏิเสธต่อทรัพย์หรืออะไรก็ตามนะฮะ
ครับ
อืม
เออ
คนเราเดี๋ยวนี้เนาะไม่ต้องใจเย็นๆนะทำอะไรกัน
ครับ
ไม่เหตุมันยังไม่ได้บานปลายขนาดนั้นไม่รู้ว่าเอาความใจร้อนอะไรมาจากไหนมากมายช่วงนี้
คือต้อง ต้องระวังแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่ตามที่เธอโพสต์นะ 6:30
ครับ อืมฮึ
ในช่วงกลางคืนอาทิตย์ที่แล้ว
อืมฮึ
นะฮะ 6:30
อืม
มันก็ยังไม่มืดมากนะณตอนนี้ยังไม่ได้หน้าหนาวเต็มที่
อย่าง
นะครับแล้วก็หลักๆเลยคือเธอโพสต์หลายประเด็นมากนะฮะว่า
อืม
ครับ
กลัวเรื่องจะเงียบตำรวจกับห้างที่ว่าเนี่ยเงียบไป
อืมอืม
นะครับเกิน24ชั่วโมงโอเคมีความลากคืบหน้ามาแล้วนะฮะแล้วความรับผิดชอบของทางห้างก็แค่พาเธอไปส่งโรงพยาบาลแล้วจ่ายให้แค่ครั้งเดียว
ครับ อืม
ด้วยความกังวลเธอก็เลยโพสต์ขึ้นมา
ครับ
แต่ประเด็นมันก็ยังมีอีก นะฮะอีกหลายแง่คิดห้างเนี่ยก็ไม่ใช่ห้างเล็กๆนะครับอยู่แถววงแหวนน่ะผมไปบ่อย
ครับ อืมฮึ อืม
นะโอ้โหแล้วที่จอดรถกว้างขวางยามก็มีเป็นร้อยคนไม่ถึงเป็นร้อยขออภัยนะฮะแต่หลายคนน่ะพนักงานข้างล่างโอ้โหหลายคนน่ะ
ครับ อืม ก็ดูแล้วผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้า นายคนนี้เนี่ยจริงๆเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจกำลังเค้นสอบอยู่นะเชื่อว่าพฤติกรรมแบบนี้อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกไง
ครับ อ่า
พอดูมีการวางแผนดูเหยื่อเลือกเหยื่อนะ
ครับ
แล้วก็
ผู้หญิงคนเดียว
ใช่ ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้น หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็ มีถึงเสียชีวิตก็เคยมี
อ่า
นะฮะก็ต้องควรจะต้องระวัง เจษมีอะไรแนะนำบรรดาสาวๆหน่อยไหมฮะว่าจริงๆการเดินทางหรือว่าการที่ผู้หญิงจำเป็นที่จะต้องไปคนเดียวเนี่ยนะ พวกเขาควรจะต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าระมัดระวังอะไรบ้างคุณเจษกับคุณเอ็มในฐานะเชี่ยวชาญ
โอ้โห
เรื่องน้องๆนี่ลองมีอะไรจะแนะนำคุณผู้ฟังบ้างไหมฮะ
มัน ไม่มันมีหลายเหตุการณ์นะฮะแต่ที่จะเชื่อมโยงได้กันก็คือ
อือฮึ
ของอย่างนี้เนี่ยผมว่าคนร้ายเตรียมการไว้แล้ว 6:30ตอนนั้นเนี่ยคนยังเต็มลานแน่นลานจอดรถอยู่
อืม ครับ
เขาไม่มาไปทำตอนที่มันห้างจะปิดเพราะตอนนั้นรถอาจจะน้อยมันอาจจะเป็นเป้าสายตาได้
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะแล้วคนอื่นก็แบบว่าด้วยความที่สังคมเราไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันมาก พอคนได้ยินเสียงก็นึกว่าแฟนทะเลาะกันไม่ได้ไปยุ่งอะไรด้วย
อือฮึ ครับ
นะฮะเราต้องดูที่ตัวเองก่อนต่อไปนี้ทุกครั้งนะครับโอ้โหด้วยความเป็นห่วง
อืม อือฮึ
ดูซ้ายดูขวาก่อนที่จะเปิดออกจากรถ
อืมต้องป้องกันตัวเองก่อนอันดับแรกเนาะ
ป้องกันตัวเองก่อนเราสู้เนี่ยบางทีเราสู้แต่ถ้าเขาประสงค์ชีวิตเราเขาถือเขามีมีดเขามีอาวุธ
ครับ อือฮึ
ถ้าเราสู้ปุ๊บเราจบ
อืม
บางทีเหมือนกับว่าโอเคเหมือน มีอะไรให้ได้ก็ให้หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกนะของนี้มันพูดยากเหมือนกัน
ครับ อือฮึ หรืออย่างนี้ได้ไหมคือบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมี พกนกหวีดดีไหม เป่าให้มันเสียงดังๆให้คนแบบ
ก็ช่วยได้นะ
ให้คนแบบได้ยินแบบให้คนได้ยินให้คนรู้สึกว่าแบบเอ้ยกำลังจะมีอะไรที่แบบ ทำให้เกิดเสียงดังเข้าไว้ก่อนอะ
ไอเดียดี
เออ
ครับ
ก็ช่วยได้ก็ช่วยได้
เป่านกหวีดเพราะว่าถ้าเรามีอาวุธหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันยิ่งไปยั่วโมโหคนร้ายไง
ยิ่งแย่ใหญ่ใช่
แต่ถ้าเราทำให้มันเสียงดังอะไรเงี้ยผมว่ามันคนร้ายมันก็ตื่นเหมือนกันนะ
ครับ
อืมอาจจะลองพกนกหวีดครับ
ก็เป็นตัวช่วยได้ เพราะว่าก็หรือว่าพกหลายเดี๋ยวนี้ก็มีหลายอย่างเนาะสเปรย์พริกไทยอะไรก็ว่าไปที่
อืม
ยังผิดกฎหมายนี่ฮะ
จะช่วย
มันผิดกฎหมายอยู่มันกำลัง
ใช่ไหมฮะยังผิดกฎหมายอยู่
แต่มันกำลังเป็นมีข้อถกเถียงกันอยู่
แต่ว่า
อืมผิดกฎหมายแต่ว่าหาซื้อได้เต็มเลยสุขุมวิท เดินไปนะฮะ
ใช่ ก็ซื้อกันถือหมายถึงว่าในแง่มุมของการที่จะหาอะไรมาช่วยเนี่ยก็พยายามหาให้เต็มที่แต่
ครับ
ครับ
ถึงเวลาที่ต้องมีอย่างมากเลยคือสติ
ถูกต้อง
อืมฮึ
แล้วก็ต้องแบบว่าหาคือบางอย่างเนี่ยต่อให้มีอุปกรณ์เยอะแค่ไหนถ้าไม่มีสติมันก็ช่วยไม่ได้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าแบบเอาตัวรอดได้เนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
แต่เหตุการณ์
อืม
แต่ข่าวนี้เห็นผลชัดเจนนะคนที่แชร์ก็แบบโอ้โห
เฉพาะหน้าตอนนั้นที่เจอ ฮะ
กลัวไม่กล้าไปห้างไม่กล้าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เห็นภาพชัดเจนเลย
ครับ
อืม
จริงๆคือถ้าแบบถึงขั้นที่อย่างนั้นผมว่ามันก็อาจจะบางที มันก็จิตตกเกินไปนะเพราะว่าจริงๆด้วยวิถีของมนุษย์อ่ะมันต้องแบบใช้ชีวิตอยู่อย่าง <laughs> สังคมปกติอะนะแต่เพียงแต่ว่าพอดีพอมันมีเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆที่ว่านี่คือว่ามันมีเรื่องที่แบบรอยด่างขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับบางทีคนก็อาจจะกังวลไปมากนะฮะ
ครับ ครับเป็นแกะดำนะแล้วก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมีอะไรส่งเสียงไว้ก่อน
อืม ครับ อืม
นะฮะ สู้ได้ผมก็แหมพยายามหลีกเลี่ยงอ่ะเพื่อความปลอดภัย
ครับอันนี้ รวมถึงคุณผู้ชายด้วยนะบางทีก็อาจจะกรี๊ดอะไรออกมาก็ได้นะฮะเวลาเผื่อมีเรื่องอะไรจวนตัว
ครับ ฮะคุณเก้งทำบ่อย
ฮะ <laughs> เฮ้ยไอเรื่องอย่างนี้นี่พูดไม่ได้นะเพราะ
ผมกับคุณเอมรอฟังอยู่กรี๊ดก็ได้นะฮะ
ฮะ <laughs> อ่ะก็ว่าไป
ครับก็ ระวังกันหน่อยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากเราสามหนุ่มนะครับก็มีเรื่องนะฮะ
ครับ อือฮึ
ที่กรณีนักฟุตบอลของอินเดียที่ตีลังกาเมื่อวานนะครับที่มีข่าวจริงนานแล้วนะแต่มีข่าวก็คือเขาเสียชีวิตนะครับจากการตีลังกาและผิดพลาดหลังคอกับสันหลังไปลง
ครับ อือหือ
นะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปเนี่ยเนชั่นเราก็เล่นหลายรอบ
ครับ อืม
นะฮะ ในช่วงเก็บตกกีฬาผมก็เล่นในช่วงของพี่กนกนะครับข่าวข้นก็เล่น
ครับ
กรณีนี้ผมมีอยู่ ก่อนที่จะไปพูดความเคลื่อนไหวนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสันหลังหรือว่าหลังคอลงไปเนี่ยขออย่างหนึ่งนะฮะ
ฮะ
ถ้าเห็นคนที่บาดเจ็บหรืออย่างเงี้ยหรือว่าเหมือนกับว่าโดดลงสระน้ำมีบ่อยนะที่หัวไปปัก
อืมอืม
นะครับผาปักพื้นสระแล้วเราเหมือนกับว่าไปเขย่าตัวไปอะไรเขาจะยิ่งทำอาจจะทำให้แย่เพราะว่าไอ้ตัวสันหลังเนี่ยเขาเรียก
ครับ อืม
spinal
ครับมันเคลื่อนเหรอฮะ
ใช่ไหมครับ spinal injury มันเคลื่อนใช่ตัวสันหลังเคลื่อนนิดนึงเราไปจับไปเขย่าเนี่ยยิ่งแย่ใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นต้องทำให้นิ่งที่สุดถ้าเกิดว่าอย่างผมเนี่ยทำงานด้านนี้มาเรื่องความปลอดภัยก็โดนฝึกมาเหมือนกันต้องผ่านไลเซนส์ในการช่วยเหลือคนต้องล็อกตัวให้นิ่งนะครับเวลาจะพลิกจะอะไรจะยกเขาขึ้นเปลหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องนี้มันกระทบถึงชีวิตนะครับทั้งเจตจากคลิปพอลงไปปุ๊บโอ้โหนักบอลเพื่อนวิ่งเข้าไปกูกันใหญ่มีคนไปแตะไปอะไรโอ้โหมัน
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อ่า จริง อารมณ์นั้นมันเข้าใจมันเป็นอารมณ์ดีใจไง
ทำให้การแย่ ครับ
คืออารมณ์คือแบบยังไม่คิดว่าเพื่อนจะ ประสบเหตุร้ายอย่างนั้นไง
ครับ
คือเข้าไปกูป๊บอ้าวแล้วพอเพื่อนนิ่งไปปุ๊บมีการเขย่ากันอืม
นิดหนึ่งนะฮะทำให้ไขสันหลังได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยนะครับกรณีนี้ล่าสุดนะครับคุณซือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชของไทยเราที่เป็นจอมตีลังกา
ครับ อืมฮึ ครับ
ตลอดชีวิตค้าแข้งไม่เคย เห็นเขาพลาดนะ
<laughs> คือ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะรู้ว่าซิโก้ตีลังกาไปกี่ครั้ง
ครับ
ก็เอาจำนวนลูกที่แกยิงได้ฮะคูณเข้าไป
คูณเข้าไปนะฮะแล้วก็ซิโก้บอกว่าส่วนตัวนี่อยากให้น้องๆนักฟุตบอลหรือว่านักกีฬาคนอื่นๆนะครับ
ฮะ
ออกท่าทางดีใจอย่างมีขอบเขต
ครับ
ถ้าจะพลิกแพลงก็ต้องฝึกซ้อมด้วยนะฮะดูอย่าง
อืม
ครับ
ชาลิวชัปปุยหรือว่าชนานันท์ป้อมบุปผา
ครับ อืม
ที่ได้รับบาดเจ็บจากท่าดีใจจนเอ็นหัวเข่าขาดทั้งที่เป็นแค่การกระโดดธรรมดาด้วยซ้ำ
ครับ อือฮึ อืม
อืมบางทีจะ
การฉลองพิธีใดๆก็ตามก็ อย่าทำให้มันเป็นอันตรายว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
บางทีจังหวะที่ดีใจเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ มันมีแรงฮึดอะไรบางอย่างที่เหนือกว่าตอนเล่นอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
คือตอนเล่นก็ใช้แรง
อืม มันสะใจไง
ระดับสมมุติว่าเทียบแล้วก็ 80-90% ใช่ไหม
ครับ
อืม
พอจังหวะดีใจเนี่ยมันแบบมันมีพลังอะไรแฝงขึ้นมาอีกทำให้
อ่า
จากที่กระโดดแค่ระดับหนึ่งมันก็เพิ่มขึ้นไป
ครับ
แต่อย่างของอินเดียเนี่ยดูแล้วเหมือนว่ามันนาทีที่70กว่าแล้วไหมเพราะว่าดูเหมือน
ครับ
อืม
เขาจะหมดแรงนะตีลังกา
อ่า
อืม
รอบแรกเนี่ยผ่านแต่รอบที่สองเนี่ยจะเด้งไปมันกลับไม่เข่าเข่าอะไรมันไม่เด้งก็เลยแบบหมดแรงก็
เหมือน เหมือนกำลังขามันล้าป่ะตอนที่แบบจะตีรอบที่สอง
ครับ
ใช่คือทั้งน้อยไปมากไปก็ไม่ได้หมดอะ
ครับ
อืม
จริงๆครับจริงๆผมว่าการดีใจเนี่ยนะดูอย่างเมสซี่เนี่ยไม่ต้องอะไรมากเลยแค่มอง
สรุปก็ดีใจเงียบๆเอาดีกว่า
<laughs> มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็เขย่านิ้ว <laughs> จริงๆแค่
อ่
หรือไม่ถ้า
นี้
า
อยากจะ มีฉูดฉาดหน่อยผมแนะนำถ้าตอนทีมชาติไนจีเรียในบอลโลกอะ
เออ อ๋อฮะ
ท่าหมาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ปลอดภัยนะแล้วก็มีสีสันด้วย
ครับ
ครับ
ถ้าสนุกดีถ้าพูดถึงตีลังกาเนี่ย
ครับ
ก็ของต้นฉบับที่เห็นกันประจำนะก็คือโคเซ่ใช่ไหม
ครับ
ที่นักเตะอินเดียคนนี้เขาก็บอกว่าเลียนแบบโคเซ่ใช่ไหม
อ่า ครับ
แต่ก็ดูแล้วชัวร์เหมือนพวกนี้เขาจะแบบว่าส่วนมากที่ถามที่อ่านจากในบทสัมภาษณ์ก็คือ
อืมฮึ
ส่วนมากก็จะมีพื้นฐานยิมนาสติกมาก่อน
อื
อืม
ม
ก็จะแบบตีลังกาได้ชัวร์หน่อยแต่ถ้าไม่ชัวร์ก็อย่าไปเสี่ยงดีกว่า
ครับ
อืม
ทีนี้มัน
นี่ซิโก้บอกว่าส่วนตัวซิโก้นะฮะเคยทำมาตั้งแต่สมัยป .4 ป .5 เพราะเคยเป็นนักกีฬายิมนาสติกอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
ผ่านการฝึกซ้อมอย่างเป็นขั้นตอน
อืม
การกระโดดตีลังกาของเขาจึงทำเป็นร้อยร้อยครั้งอย่างไม่มีปัญหา
อืม
อ่า
อีกคนหนึ่งที่ปลอดภัยมากคือหลุยส์นานี่
ครับ
เพราะว่าแม้จะ ดีใจด้วยท่าตีลังกาตอนยิงประตูได้แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยยิงประตูได้
ครับ อืม
<laughs>
ใช่ฮะ
ก็นับว่า
แหม
ก็
ปลอดภัย
อ๋อแต่ซ้อมอย่างเดียวนะฮะ <laughs> ซ้อมไว้ซ้อมไว้
อุ่นใจได้ยังไงก็ไม่ค่อยได้ต้องมาเสี่ยงกับการที่กระโดดแล้วพลาด
ครับผมว่าก็คงเป็นบทเรียนน่ะหลายๆคนคงจะไม่กล้าทำ ผมเพิ่งนึกได้นะแหมผมน่าจะพูดนานแล้วกับรายการพี่กนกตอนเช้าด้วย
อืม ครับ อืม
นะฮะ ผมเคยตีลังกานะตอนยิงเข้าสมัยป
อืม
.4
ครับอืม
เคยนะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าหลังผมไปลงเต็มเลยใช่
เหรอ
แต่ตอนนั้นผมป .4 แล้วผม ลงไปปึ้งผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็โอ้เจ็บๆนิดนึงขึ้นมาก็หายแต่กลายเป็นว่า
อื ม
ตั้งแต่นั้นเนี่ยผมเหมือนกับผมจะหยุดสูงอะ
จริงเหรอ
จริงเพราะตอนนั้นผมเด็กๆนี่ผม
อ๋อหลังมันไม่ยาวขึ้นเลยใช่ไหม สันหลังไม่ยาวขึ้นเลย
ไม่ได้ขี้เกียจนะฮะแหมก็คือปกติผมเป็นคนที่สูงมากในชั้นแต่ว่าพอขึ้นป
<laughs> ไม่ใช่ ครับ
.4 ป .5 ป .6 พอขึ้นป .5 ป .6 ผมสูงช้ามากอ่ะ
อืม ครับ
ผมก็เลยอาจจะมีส่วนก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้
ตอนนั้น ครับ
นะฮะแต่สำหรับผมนี่ผมว่าถ้าดีใจผมก็คงแค่ม้วนหน้าก็พอ
หมุนหน้า หมุนหน้าขึ้นมาทำนิ้วปังปังปังไหม
ใช่
แล้วคุณเอมอะเวลาดีใจทำอะไรฮะเวลายิงเข้า
โอ้ ก็ไม่ต้องทำไงครับส่วนมากก็หมดแรงแล้วครับ ดีใจกับเพื่อนๆไม่เอาจริงๆนะ
<laughs> อ่า
เวลาเตะบอลกับเพื่อนเราดีใจกันอย่างนั้นเหรอ
เออ ครับ
ก็เล่นกันแบบปกตินะออกกำลัง
เออ
ครับ
กายไปไม่ได้แบบว่าเป็นขนาดแบบว่าเฮฮาอะไรกันมากขนาดนั้นเพราะว่ามันแบบแหมบรรยากาศมันไม่เหมือนแบบแข่งขันจริงจังอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับคุณเซอร์ซิโก้เขาก็แสดงความเป็นห่วงมาด้วย นะครับอ่ะมีอีกเรื่อง
อือฮึ
ยังอยู่ในเรื่องกีฬานะฮะออสการ์พิสตอเรียสคุณเอม ล่าสุดออกมาแล้วโทษจำคุกนะครับ5ปี
ครับ
อืม
ในข้อหาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยไม่เจตนา นะครับจากกรณียิงแฟนสาวรีว่า
อืม
สตีนแคมป์เสียชีวิตในบ้านพักเขาช่วง
ครับ
วันวาเลนไทน์เมื่อปีก่อน
อืมอันนี้ถือว่าสูงถือว่าคำตัดสินสิ้นสุดหรือยังฮะ
นะครับ นี่เป็นศาลสูงแล้วนะครับน่าจะสิ้นสุดแล้วนะฮะระบบยุติธรรมน่าจะเป็นอย่างนั้น
ศาลสูงแล้ว อืมฮึ อืมครับ
แล้วก็โดนอีก3ปีในข้อหาถือปืนในลักษณะเสี่ยงเป็นอันตรายในร้านอาหารเป็นอีกคดีที่ไม่เกี่ยวกับฆาตกรรมนี้นะครับแต่ว่าคดี3ปีเนี่ยรอลงอาญา
อืม ครับ อ๋อก็เหลือ
เพราะฉะนั้นก็จะโดนโทษ5ปี
5 ปี อืม
โดยที่ผมเห็นเมื่อกี้นะผมก็เปิดดูของCNN โหเขาเกาะติดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครอบครัวของ แฟนของพิสโตเรียสนะฮะก็คือครอบครัวสตีนแคมก็เข้ารับฟังความตัดสินนะครับแล้วก็แสดงสีหน้าพอใจนะ
อืมฮึ
ก็เรียกว่า เรื่องนี้น่าจะสิ้นสุดลงนะครับแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญของกฎหมายนะครับก็ บอกว่าพิสโตเรียสเนี่ยอาจจะพ้นโทษเร็วกว่ากำหนดและอาจจะรับใช้โทษจริงเพียงแค่ปีครึ่งเพราะว่าไม่เคยกระทำผิดมาก่อนแล้วก็อาจจะได้รับการลดโทษระหว่างที่ถูกจำคุก
อืม ครับ อ๋อ อ๋อก็คล้ายๆ ศาลบ้านเรา
ครับ
ระบบยุติธรรมบ้านเราก็คล้ายๆอย่างนี้ นะครับ
ตาม step เดิมผลบอลเมื่อคืนแมนยูก็ทำได้แค่เสมอ
อืม ครับ
ครับ
กับเวสต์บรอมวิชนะครับได้ประตูตีเสมอนาทีที่ 87
ครับ
อือฮึ
แต่ผมชอบมากคือ Twitter ของทีมเวสต์บรอมวิช
เป็นสีสัน
<chuckles>
มาก
<laughs> ที่ตอนพักครึ่งเนี่ยเขาไปแซวมาริอานเฟไลนี่ว่า
ๆครับ
นักเตะคนนี้กำลังวอร์มอยู่ดีที่ไม่ใช่นักเตะของเรานะก็เหมือนว่าไปแขวะไปแซวแหละเพราะว่าเฟไลนี่เนี่ยฟอร์มห่วยมาก
อ่า
ครับ
แต่ว่ากลายเป็นว่าลงมาเพียงแค่ประมาณไม่ถึง10นาทีอ่ะหลังจากทวีตข้อความนั้นขึ้นไปก็ยิงเวสต์บอมเข้าไปเป็นประตู1-1
อืม
อ่า
ก็เป็นสีสันนะโซเชียลมีเดียกับวงการกีฬา
ครับ ก็โดนล้อกันไปนะฮะ สำหรับเวสต์บอมที่ไปทวีตอย่างนั้น
ใช่แต่แมนยูก็อยู่ที่ 6
ครับ
ครับ
12 แต้มจาก
อืม
8 นัดนะโอ้โหต่ำมากนะครับความจริงแต่ว่าเหมือนปีนี้เนี่ยนอกจากเชลซีกับแมนซิตี้เนี่ยทีมอื่นๆก็ผลงานไม่เข้าตากันสักทีมอะทีมใหญ่ๆนะอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเนี่ย
อือฮึ ใช่
อืม
ก็เลยยังไม่น่าเกลียดมากยังเกาะกลุ่มอยู่
นะฮะ
แต่ว่าหลังจากนี้2นัดหน้าคือเจอแมนซิตี้กับเชลซีก็น่าจะหนักอยู่เหมือนกัน
ครับแต่อย่างลิเวอร์พูลนี่ถ้าดูอย่าง แมตช์ล่าสุดเนี่ยอาจจะไม่น่าหนักใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่านอกจาก 11 ผู้เล่นจะช่วยกัน ทำประตูแล้วนะครับยังมีคู่แข่งช่วยทำประตูด้วย
ใช่
นะฮะก็ถ้าได้อย่างนี้ทุกนัดนี่ผมว่านี่แชมป์ก็พอมีลุ้นนะ
มีอย่างที่ไหนอะควีนปาร์กอะยิงไป4 ลูกอะแต่แพ้ 2-3 อะ
เข้ามากับดวงจริงๆนะฮะ
ก็ใช่ไงผม
เห็นแล้ว ผมหงุดหงิดมากเลยผมว่าอะไรวะเนี่ยยอมรับว่าเราก็แช่งลิเวอร์พูลอยู่ไง
เออ ครับ
ยิงอะไรควีนปาร์คมันเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้เลย
ครับ
คือวันนั้นเนี่ยผมนึกว่าควีนปาร์คเนี่ยเล่นระบบ ใช้กองหลัง5ตัวนะเพราะว่ารวมไปบาโลเตลลี่เข้าไปด้วยตัวหนึ่ง
ไม่ควีนคื
ไปยืนอยู่ในแผงดู
อต้องมองว่าควีนปาร์คเนี่ยมีบาโลเตลลี่แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีคอกเกอร์กับริชาร์ดดันไง
ฮะ ใช่ไง
ครับ
คือสรุปเนี่ยก็เป็นเท่าไหร่
เออ
แหมบวกเข้าไปอีก
12 กับ10 คน
เออ
มีโครงการแลกเปลี่ยนกันจังหวะนั้นผมอยากให้แบบว่าเจ้าคอกเกอร์ปล่อยมาให้บาโลเตลลี่มากเลยไม่รู้แกจะยิงเข้าหรือเปล่า
อืม
เออก็คงเสมอ2-2อะฮะ
แต่ก็ชนะไปแล้วนะฮะ
เออ
ครับ
แล้วก็ปิดท้ายมาที่ข้ออ้างใหม่ของหลุยส์ฟาวกาว
อืม ว่า
ทำไมถึงเสมอ
อือฮึ
เขาบอกว่าลูกทีมเขาเนี่ยเข้ากับแผนเขาได้แล้วเข้าใจปรัชญาการเล่นเขาได้แล้ว
ก็เลยเสมอ
แต่ ผู้เล่นใหม่ยังปรับเข้าสภาพกับพรีเมียร์ลีกไม่ได้
อื ม
ที่โอ้โหต้องปะทะกันอะไรกันนะฮะเปลี่ยนการสไตล์การเล่นมากมายก็เลยเสมอไป
ครับ อ๋อก็เลย50-50
แม่
แบ่งกันไประหว่างนักเตะกับกุนซือ
นะฮะข้ออ้างใหม่มาแล้ว ปิดท้ายนะครับกันที่โปรแกรมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้นะครับ
ครับ
โรม่าพบบาเยิร์นมิวนิกนะฮะคู่ใหญ่อาโปเอลนิโคเซียพบปารีสแซงต์แชร์แมงบาร์เซโลนาพบอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมชาลเก้04พบสปอร์ติ้งลิสบอนบาเต้บริซอฟพบชัคเตอร์โดเนตปอร์โต้พบแอตเลติกบิลเบาเชลซีพบมาริบอลและก็ CSK มอสโกพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนๆคุยกันหมดเวลาเท่านี้นะครับเราเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
โอ๊ยหมุนเงินไม่ทัน
ถึงเวลาบริหารงานบริหารเงินหาช่องรวย โดยสองหนุ่มคู่หู โมนายเย็นบุตร และปรัชญาอรเอก ที่จะมาช่วยอัปเดตข่าวสารด้านเศรษฐกิจแบบย่อยง่าย และหาช่องทางทำกิน ชี้ช่องรวย ช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋า ในรายการ102ช่องทางรวย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ถึง4โมง
ทัพคนดังยกกำลังสร้างความคึกคักที่ Working Station FM 102 จันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้า พบสามพี่น้องสินเจริญที่จะมาสร้างสีสันมันๆ แต่มีสาระ บ่าย 3 โมงถึงเวลาบริหารเงินหาช่องรวย โดยสองหนุ่มคู่หู โมนายเย็นบุตร ปรัชญาอรเอก ใน102ช่องทางรวย 3 ทุ่ม3หนุ่มนภจักรอัตนนท์เจษประเสริฐรุ่งเรือง เกรียงศักดิ์เผ่าอิน จะมาคุยเรื่องแมนๆในรายการแมนๆคุยกัน วันเสาร์ตี 5มนสกุลโอวาทเภสัชจะมาเป็นเพื่อนยามเช้า เติมพลังวันพักผ่อนของคุณ 3 ทุ่มกฤษณาล้านไลจะพาคุณท่องโลกอารยสถาปัตย์ในกฤษณะถั่วยกล้อ คืนวันอาทิตย์มาวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกแบบรู้จริง เตรียมตัวรับวันทำงาน 3 ทุ่มสมรู้ร่วมคิดกับธนงขันทอง โดยธนงขันทองและวัชราจรุนสันติกุล 4 ทุ่มหลังม่านการเมือง โดยแคนสาริกาและบัญชาแข็งขัน โฆษณาติดต่อ 02 338 3614 02 338 3617 จริงหรือไม่ที่ธุรกิจครอบครัวรุ่นที่ 3 จะล้มหายตายจากมาร่วมฟังคำตอบในทุกคำถามกับดร.เอกชัยอภิศักดิ์กุลกูรูธุรกิจครอบครัวพร้อม3ทายาทธุรกิจครอบครัวในงานสัมมนาพาทางตันดันธุรกิจครอบครัวรุก AEC โดยนงนาถานวิไลและโมนนายเย็นบุตร 18 พฤศจิกายนนี้ 10 น.ถึง 12 น.30 น.ที่โรงภาพยนตร์ SF Cinema Central World ชั้น 7 จองที่นั่งด่วนที่ 02 338 3681-2
พบกับครั้งแรกของผม
ผม
รอบเดียวเท่านั้น
ข่าวข้นค้นข่าว
เฮ้ย ข่าวข้นคนเนชั่น เฮ้ย ข่าวข้นสินเจริญ เฮ้ย
ข่าวข้นขนกนก
เฮ้ย ถูกแล้ว เข้าใจตรงกันนะ ครั้งแรกรอบเดียววันเดียวข่าวข้นขนกนกเข้าใจตรงกันนะบายดาวคอฟฟี่ 22 พฤศจิกายนนี้ 1 ทุ่มตรงณหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ อย่าปล่อยผมอยู่กับพวกนี้ตามลำพังนะฮะมันขนลุก ดูสินเจริญ จองบัตรได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาโทร 02 262 3456
เตรียมพบประสบการณ์ใหม่ รับชม Nation TV ช่อง 22 และทีวีดิจิตอลครบทุกช่อง ผ่านกล่องดิจิตอลทีวี One Box Home คมชัดขึ้นไม่กลัวฟ้าฝน ข้อข่าว Nation TV ห้ามพลาด และฟรีไม่ต้องเพิ่มเงินเร็วๆนี้